สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับผ้าไหมแท้ทอมือเนาะจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้นะคะ เอ๋นำผ้าไหมเป็นงานทอมัดหมี่6ตะกอยกลาย ลูกแก้วบ้างเม็ดพริกไทยบ้าง ซึ่งได้ลงไปแล้วในคลิปที่แล้ว แต่วันนี้อาจจะมาในภาพของรูปภาพเคลื่อนไหวเนาะก่อนที่จะไปตรงงานผ้าไหมมัดหมี่ที่มีหน้านางชายครุย แล้วก็เป็นงานทอ6ตะกออีกขออนุญาตนำเสนอผืนนี้ก่อนเลยเป็นผืนที่1ผืนที่1เนี่ยพี่ๆดูการยกตะกอนะคะเขาจะเป็นงานยกตะกอลายก้นหอย นะคะ นี่ค่ะ เห็นลายชัดเจนแล้ว เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะก้นหอยตรงปลายผ้าดูตรงผ้าเนี่ยจะไม่ขอบผ้าเนี่ยค่ะ เป็นลายก้นหอยชัดเจน เป็นงานยกตะกอยาก ตรงนี้ต้องซ้ำหลายแถว วนซ้ายวนขวา หมายถึงว่าพุ่งซ้ายพุ่งขวา แล้วก็วนซ้ำซ้ำซ้ำหลายหลายแถวเลย เพื่อให้ยกนูนขึ้นมาสวยๆแบบนี้นะคะ เราเรียกว่างานทอยกตะกอลายก้นหอยสำหรับผืนนี้เป็นผ้าที่ใช้สำหรับนุ่ง งานยกตะกอก้นหอยเนี่ยผ้าเขาจะค่อนข้างจะหนากว่างานปกติทั่วไปใช้น้ำหนักไหมเยอะๆกว่า ลวดลายในท้องผ้าเป็นลายนาค ให้ดูใกล้ๆเนาะพี่ๆจะสังเกตเห็นนาคชัดเจนนะคะ แล้วก็มีจี้เพชรเป็นนาคล้อมเพชรแล้วก็ตรงขอบเนี่ยค่ะ ตีกรอบทุกกรอบเป็นเส้นสีเขียวครอบเอาไว้อย่างนี้ ตะกอก้นหอยเนาะอันนี้ตะกอยากกำลังฮิตเลยแหละ ซึ่งที่ร้านเนี่ยเขารับขึ้นทางยืนด้วย ช่วงที่ผ่านมามีพี่ๆคุณป้า คุณตาคุณอาคุณยายมาขึ้นตะกอก้นหอยเยอะมากๆเลย พี่ขารับก่อนได้เลยผืนนี้ดูโทนผ้าเป็นโทนสีน้ำเงินนะ น้ำเงินหรือม่วงคะน้องขา ม่วงค่ะ <laughs> น้องบอกว่าเป็นโทนสีม่วง1 คูณ 2 เมตร รับประกันความเนื้อหนาผ้าแน่นแล้วก็เป็นไหมแท้แน่นอนจากจังหวัดสุรินทร์ผืนนี้พิเศษที่สุดหมายเลข1หมายเลขด้วยนะคะ หมายเลข1 1ให้พิเศษที่สุดเลย 5,790 บาททับหมายเลข1สังเกตดูก่อนยกตะกอแบบนี้ผืนนี้น้ำหนักเส้นไหมใช้เยอะแล้วทอยาก หน้านางเป็นหน้านางปูม2ชั้นแบบนี้เนาะหน้านางแบบนี้จะเป็นเราเรียกกันว่าหน้านางปูม ปูม2แถวปูม2ชั้น2เส้น2ขีดแบบนี้ พี่สามารถนุ่งจับหน้านางได้นุ่งป้ายได้โทนม่วงนะคะ ขอโทษด้วยค่ะดูความสวยอยากให้ดูใกล้ๆสวยเหลือบเงาเป็นประกายจากงานไหมแท้แน่นอน 100% เนื้อหนาผ้าแน่นยกตะกอก้นหอย ชื่นชอบถูกใจพิมพ์นะคะ หมายเลข1เอชิงทิ้ง ช่องทางการติดต่อเอาไว้ข้างล่างนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook เนาะแล้วก็เป็น add ไลน์เป็นเบอร์โทร ส่วนตอนนี้ข้างบนเอจะใส่เบอร์โทรเอาไว้ตรงนี้เนาะพี่เนาะแล้วก็มีผ้าหมายเลขที่1 5790 นะคะ มาทีนี้เรามาต่อกันที่งานทอยก6ตะกอลูกแก้วบ้าง เม็ดพริกไทยบ้าง ซึ่งเป็นงานที่มีหน้านางชายครุย งานหน้านางชายครุยดีอย่างไรเหรองานหน้านางชายครุยเนี่ยพี่ๆสามารถเอาไปนุ่งจับหน้านางได้ แล้วก็นุ่งป้ายได้ด้วยนะคะ คลุมไหล่ได้นุ่งจับหน้านางก็หน้านางธรรมดาที่เราเห็นกันเนาะหรือว่าจะเป็นหน้านางหางไหลอะไรต่างๆนานาทั้งนั้นเลย สนใจวิธีการนุ่งยังไงทักได้เลยนะคะมีคลิปวิดีโอเอาไว้แล้ว สำหรับผืนนี้เป็นลายเหรียญเหรียญโบราณที่สวยที่สุดคุณย่าคุณยายท่านนี้ไม่ค่อยได้ทอผ้าเลยนะแล้วดูฝีมือคือทอช้านะคะทอช้ากว่าจะได้แต่ละผืนแต่ละผืนเหรียญโบราณแล้วดูสีนะคะทุกทีเกสรของเหรียญโบราณตรงฟ้าเนี่ยมันจะเป็นเหลืองทองปกติส่วนมากที่พบเห็นกัน ผืนนี้จะเป็นฟ้าและเป็นเหมือนประกายเห็นไหมคะตรงขอบตรงด้านในสุดก็จะอ่อนหน่อยแล้วประกายออกมา1 คูณ 2 เมตรเหรียญโบราณผืนนี้ทอยก6ตะโกเป็นลายเม็ดพริกไทยเชิงคู่บนล่างเป็นลายโคมแบบนี้ ข้างนอกเนี่ยเป็นกรอบของโคมมีโคมย่อมุมไม้แล้วคั่นด้วยบายสีมาดูหน้านางผ้าผืนนี้กันนะคะหน้านางเป็นหน้านางโบราณแบบนี้แล้วมีคั่นหน้านางตรงนี้เนาะอันนี้เป็นหน้านางโบราณคั่นหน้านางด้วยดอกพิกุลเชิงคู่บนล่างโคม เชิงเข็มขัดแล้วถัดลงมาเป็นเชิงเทียนท้องผ้าสีแดงเม็ดมะขามเข้มสวยมากผืนนี้เอมีผืนเดียวค่ะทอมา2ผืนขายหน้าร้านไปแล้วผืนหนึ่งที่ดูความเป็นประกายอันนี้ถ้าสมมุติว่าพี่แคปรูปภาพเนี่ย คือเส้นไหมเนี่ยเวลาถ่ายรูปเวลาออกคลิปหรือว่าอะไรเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยาสะท้อนกับแสงไฟสะท้อนกับเลนส์กล้องต่างๆนานาขึ้นอยู่กับหน้าจอของพี่แต่ละท่านด้วยแต่เอว่าสวยสวยที่สุดงานทอเหรียญโบราณของคุณยายท่านนี้เชิงคู่บนเชิงคู่ล่างหน้านางชายครุยผ้าหน้ากว้าง1 เมตรผ้ายาวเต็ม2 เมตรที่นุ่งจับหน้านางได้อยู่แล้วนะคะจับนุ่งป้ายได้เป็นงานนุ่งสดได้เลยที่เราเรียกกันอบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยสำหรับผืนนี้ 3,990 บาทเป็นงานเส้นไหมทองทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนุ่งจับสวยพี่ขาดูสีสิคะเนี่ยนุ่งจับหน้านางได้นุ่งป้ายได้แล้วเราก็คุมไหล่แบบนี้ได้ด้วยนะคะออกงานได้ใกล้เนี่ยหมดหน้าร้อนก็จะเป็นหน้าฝนช่วงนี้ก็มีอากาศแปรปรวนเนาะรับได้เลยพิเศษที่สุดนะคะงานฟืมพิเศษไหมทองไหมบ้านทอมือกี่โบราณงานฟืมโบราณ1 คูณ 2 2นะคะ2ราคา 3,990 บาท ต่อไปเป็นหมายเลข3ลายดอกพิกุลเอ๊ะเป็นยังไงเนาะลายดอกพิกุลเนี่ยเป็นงานมัดหมี่ลวดลายดอกแบบนี้เราเรียกกันว่าดอกพิกุล วันนี้เอชมงานดอกพิกุลที่เป็นสีทูโทนคืออยู่กับท้องผ้าแล้วก็มัดลายดอกพิกุลด้วยสีเหลืองทองมาให้พี่ๆเลือก3สี ผืนที่1เป็นเทาๆกลมๆแบบนี้นะคะผืนที่1เป็นอันนี้ไม่ดำนะจะออกเป็นเทากลมๆม่วงๆแน่อย่างนี้เลยค่ะ นะคะผืนที่2เป็นแดงสุรินเป็นแดงไม่สดมากนะเป็นแดงที่เขาผสมดำลงไปด้วยแบบนี้แล้ว3เป็นเขียวเหนียวซับเริ่มต้นกันที่ผืนสีกลมๆเทาๆม่วงๆหมายเลข3สำหรับผืนที่3ราคาพิเศษที่สุด 3,590 บาทหน้ากว้างผ้า1ผ้ายาวเต็ม2นะคะ เนี่ยค่ะโทนสีจริงเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นกลมๆเทาๆม่วงๆแบบนี้มัดหมี่สีเหลืองทองเป็นลายดอกลำดวนผืนนี้เป็นงานทอยก6ตะกอลายเม็ดพริกไทยเชิงคู่บนล่างพี่ดูตัวท้องผ้าเนาะท้องผ้าเป็นดอกลำดวนสีเหลืองทองแล้วเนี่ยแล้วก็มัดดอกลำดวนอีกแนวทางหนึ่งมาไว้เป็นเชิงฐานเป็นนาคมีดอกลำดวนเกสรสีฟ้าแล้วก็นาคคั่นเข็มขัดเส้นสีเขียว1 คูณ 2 เมตรหน้านางเป็นหน้านางโบราณ 3/3,590 บาท นี่ค่ะเนื้อสวยแน่นนุ่งสดได้เลยนะพี่นะผืนนี้สีจริงแบบนี้เลยดูความเหลื่อมเส้นไหมเนี่ยเป็นงานไหมแท้ไหมบ้านความเป็นเส้นไหมแท้เนี่ยเขาจะมีประกายแวววาว3590หมายเลข3สวยสวยมากเลยค่ะนุ่งสดได้เลยนะ6ตะกอเม็ดพริกไทยต่อไปเป็น4เป็นดอกลำดวนสีแดง แดงแรงฤทธิ์สวยมากดูความสวยความเหลือบความเงาความเป็นประกายดอกลำดวนชัดเจนเห็นไหมคะงานมัดหมี่ทูโทนแบบนี้มัดยากนะคือมัดแล้วก็ต้องแบบให้แน่นที่สุดไม่งั้นสีแดงเนี่ยเขาจะต้องซึมเข้ามาทับในเส้นสีในเส้นของลายดอกลำดวนสีเหลืองทองแน่นอน งานทอครูท่านเดียวกันคุณยายท่านเดียวกันนะคะเปลี่ยนเชิงผืนนี้เชิงเป็นเข็มขัดโบราณแบบนี้หน้านางเดียวกันนะคะพี่ค่ะสามผืนนี้พี่ชอบผืนไหนหรือว่ายังไงทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวถ่ายรูปภาพแบบวางคู่กันให้ดูเลยพี่จะได้เลือก <laughs> พี่จะได้เลือกถูกว่าชอบสีไหนเนาะสี่แล้วใช่ไหมคะผืนนี้4/3,590 บาทดอกลำดวนสีแดงแรงฤทธิ์ เห็นไหมคะงานมัดหมี่อย่างนี้มัดยากจริงพี่ดอกลำดวนสีเหลืองทองเป็นประกายอยู่บนท้องผ้าสีแดงแดงเป็นแดงแบบไม่ใช่แดงเลือดหมู ไม่ใช่แดงเลือดนกที่เป็นแดงสดเนาะเป็นแดงที่มีความผสมสีดำเข้ามาด้วยจะเป็นแดงก่ำๆเชิงคู่บนเชิงคู่ล่างจะเป็นเข็มขัดโบราณนะคะเข็มขัดโบราณแล้วก็ขั้นล่างสุดตรงนี้ค่ะเป็นดอกลำดวนเช่นเดียวกันหน้านางเป็นหน้านางโบราณขั้นหน้านางด้วยลายดอกพิกุล1 คูณ 2 เมตรสีแดงดอกลำดวนหมายเลข4 3,590 บาทต่อไปเป็นดอกลำดวนแนวเนี้ยจะมี3สีสีกลมๆม่วงๆสีแดงแล้วก็สีเขียวสีเขียวปีนี้สีเขียวมาแรงสวยมากสีเหลืองสะท้อนออกมาเลยค่ะท้องผ้าสีเขียวเหนียวซับกับสีเหลืองทองเป็นประกายมัดหมี่ลายดอกลำดวน ผืนนี้เชิงเป็นดอกลำดวนเช่นเดียวกันแต่ไม่เหมือนผืนสีกรมนะดอกลำดวนผืนนี้เกสรเขาเป็นสีเขียวนะคะล่างสุดฐานเป็นนาคเหมือนกันนาคน้อยนาคขอเข็มขัดโบราณเข็มขัดเส้นสีเหลืองทองขั้นด้วยเชิงเทียน นะคะสามผืนนี้ครูทอท่านเดียวกันยก6ตะกอเม็ดพริกไทยเหมือนกันแล้วก็หน้านางเหมือนกันด้วยอยู่ที่ว่าพี่ๆชอบโทนสีไหนถูกโฉลกกับโทนสีไหนพิมพ์รับผืนนั้นได้เลยนุ่งหน้านางได้นุ่งป้ายได้คลุมไหล่ได้คลุมไหล่ได้สวยเก๋เลยแล้วสีเขียวงามไม่เขียวแบบ พี่บางท่านไม่ชอบสีเขียวมีความรู้สึกว่าเขียวแล้วเขียวแบบเขียวอื้อคืนนี้เขียวสวยนะคะเขียวสวยเขียวงามแล้วตัดกับเหลืองทองแบบนี้เลย3,590 บาทมาดูดอกลำดวนผืนอีกผืนหนึ่งแล้วกันเนาะเป็นดอกลำดวนหมายเลขที่6เท่ากันครูทอท่านเดียวกันแต่เป็นงานมัดหมี่ดอกลำดวนรุ่นที่2รุ่นแรกเนี่ยครูเข้ามาสีเหลืองทองแหละแต่ว่าอยู่ดอกห่างๆกว่านี้นะคะผืนนี้ดอกลำดวนเอ๊ะมีตรงนี้ไหมถ้ามีตรงนี้เดี๋ยวจะหยิบให้ดูเนาะไม่มีอยู่ตรงนี้นะคะผืนนี้เป็นดอกลำดวนรุ่นที่2ของคุณยายพี่จำเชิงได้ไหมเหมือนเชิงผืนที่ประมาณผืนนี้ผืนที่6เนาะ ใช่นะเหมือนดอกลำดวนผืนที่3เชิงจะเป็นแบบนี้เชิงดอกลำดวนอยู่ในช่องของสีแดงดอกลำดวนสีเหลืองทองเห็นไหมคะอยู่ในพื้นที่สีแดงแล้วเกสรเป็นสีฟ้าตรงนี้ขั้นด้วยกระแสโคม7 6ตะกอยกลายเม็ดพริกไทยสวยมากเอ๋ไล่ให้ดูตั้งแต่เชิงเลย เนี่ยค่ะเชิงล่างสุดนะคะอยากให้เห็นกระแสงสวยๆเนาะ เชิงล่างสุดเนี่ยเขาเป็น เข็มขัดสีเขียวนะคะแล้วก็ขั้นด้วยเข็มขัดโบราณขั้นด้วยเข็มขัดตรงนี้เป็นเชิงดอกลำดวนหน้านางเป็นหน้านางเดียวกันครูทอท่านเดียวกัน1 คูณ 2 เมตรผืนนี้สีอิ่มงานมัดหมี่ท้องผ้าแบบนี้พี่งานมัดหมี่เราได้โทนสีอย่างเงี้ยชัดอิ่มแดงแดงจริงเขียวเขียวจริงเหลืองเหลืองจริงอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับเทคนิคการย้อมเส้นไหมของคุณยายด้วยคุณยายท่านนี้ชำนาญการที่สุดเลยเริ่มต้นตั้งแต่ขบวนการฟอกเส้นไหมมัดเส้นไหมย้อมสีเส้นไหมก็มีเทคนิคนะเม็ดพริกไทย6ตะกอหมายเลข6 3,590 บาทถ้าชอบสีสดหน่อยผืนนี้ค่ะโทนผ้าเนี่ยมาครบทุกสีอะแดงขาวเขียวเหลืองฟ้า5สีงานมัดหมี่5สีแบบนี้ทั้งมัดทั้งลอกทั้งฟอกทั้งย้อมหลายขั้นหลายตอนแล้วทุกสีอยู่ในที่ของตัวเองไม่กระจัดกระจายไม่ซึมออกมาด้วย6นะคะตะกี้6 3,590 บาทวันนี้เอให้ดูดอกลำดวนแล้ว4ผืนเนาะ ต่อไปเป็นผืนที่7นะคะสำหรับผืนที่7เอขอนำเสนอลายนี้ลายนี้เอมีไปแล้ว2ผืนมีมา2ผืนไม่ใช่มีไปแล้วแล้วอยู่ตรงนี้กับเอผืนเดียวเท่านั้นพี่จำลายนี้ได้ไหมลายนี้เอเคยแขวนตอนคลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้เป็นผ้า4 เมตรเขาเรียกว่าลายประกายแก้วคุณครูท่านนี้คุณยายท่านนี้ไม่ค่อยมัดลายประกายแก้ว2 เมตรแบบนี้นะผืนนี้ท้องผ้าสีเข้มเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มัดหมี่เป็นลายประกายแก้วดูสิคะสวยแบบนี้เลย1 คูณ 2 เมตรปกติไม่เคยมัดงาน2 เมตรเลยคุณยายจะมัดงาน4 เมตรอันนี้ขอร้องอ้อนวอนแล้วเป็นงานไหมทองพุ่งยืนแล้วดูสิคะตีกรอบบนล่างซ้ายขวาสีสวยอย่างนี้เลยนะของจริงสีสวยอย่างนี้เลยเชิงคู่บนล่างเป็นล่างนะคะตรงนี้ เห็นไหมคะแล้วก็ขั้นด้วยเชิงบายสีมีเข็มขัดโบราณสีเขียวมีเข็มขัดก่อนแล้วก็เป็นเชิงหน้าเชิงมงคลขั้นบายสียิ่งมงคลไปอีกเลยแล้วก็เข็มขัดสีเขียวแล้วก็เชิงเทียนสังเกตดูนะคะปกติเชิงเทียนจะอยู่บนสีเดียวกันกับท้องผ้าผืนนี้เชิงเทียนเนี่ยอยู่บนท้องผ้าสีแดงแล้วขั้นเส้นสีขาวๆเนี่ยเราเรียกว่างานตีกรอบ6ตะกอยกลายเม็ดพริกไทยดูสิความเหลือบเงาเป็นประกายจากงานเส้นไหมทอง เชิงคู่บนล่างหน้านางเป็นหน้านางโบราณขั้นหน้านางด้วยดอกพิกุล ตรงนี้ค่ะหน้านางเป็นหน้านางโบราณมีขั้นด้วยดอกพิกุล1 คูณ 2 เมตรประกายแก้ว 3,990 บาทงานไหมทองทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนมาเอลอง คลุมไหล่ให้ดูถ้าพี่ๆไม่คลุมแบบนี้พี่สามารถพับครึ่งได้ในแนวยาวนะคะพับครึ่งได้ในแนวยาวอย่างนี้ก็จะดูเรียบร้อยขึ้น คลุมไหล่ออกงานได้เลยค่ะ บางทีเราออกไปออกงานเรานุ่งชุดผ้าไหมสีล้วนที่เป็นชุด4 เมตรอย่างนั้นเนาะเห็นไหมคะ สวยแบบนี้เลยผืนนี้หมายเลข 7 3,990 บาทถ้าหมายเลข 7 นะคะ กับปากกายแก้ว ต่อไปเป็นหมายเลข 8 วันนี้มีแต่ลายมงคลมาให้ดูทั้งนั้นเลย หมายเลข 8 เป็นงานทอยก 6 ตะกอลายเม็ดพริกไทยเช่นเดียวกันผืนนี้เป็นเต่ามงคลผืนสุดท้ายผืนนี้สวย ตัวเต่าเนี่ยผู้พี่อาจจะเคยเห็นลายนี้กันแล้วเนาะลายเต่ามงคลเต่างับเต่างับเงินเต่างับทองเต่างับโชคเต่างับลาภปกติงานเต่างับเนี่ยเขาค่อนข้างจะวงใหญ่หน่อยผืนนี้เป็นเต่างับที่ละเอียดละออแล้วเล็กนะคะ เล็กละเมียดละไมละมุนละม่อมมาก 6 ตะกอยกลายเม็ดพริกไทยมาอีกให้ดูเชิงคู่ก่อน เส้นสีขาวๆที่เห็นเป็นงานตีกรอบนะคะ ตีกรอบบนตีกรอบล่าง ตีกรอบซ้าย ตีกรอบขวา เชิงเป็นดอกลำดวนเห็นไหมคะ แล้วขั้นด้วยเข็มขัดสีทองขั้นด้วยเข็มขัดแล้วมาที่เชิงเทียน ตัวท้องผ้าเป็นลายเต่าเต่ามงคลเต่างับ งับเงินงับทองงับโชค งับลาภตีกรอบบนล่างซ้ายขวาชายครุยเป็นสีแดงเม็ดมะขาม งานไหมทองพุ่งยืนผ้าสีสวยเหลือบเงาเป็นประกายมากถึงมากที่สุด มาดูงานขั้นเชิงกันอุ้ยขั้นหน้านางเนี่ยหน้านางเขาสวยอลังการอย่างนี้เลยอะแล้วพี่ดูนะ ตัวขั้นหน้านางมีสอดเครือหางกระรอกขั้นกลกระเอ็ดขั้นดอกพิกุลขั้นหางกระรอกกลกระเอ็ดอีกทีหนึ่งแล้วขั้นตรงนี้ค่ะเป็นลายดอกไม้สวยงามแบบนี้เลย1 คูณ 2 เมตรสีสวยมากแบบนี้เลยเป็นประกาย ผืนนี้พิเศษที่สุด 3,690 บาทกับหมายเลขที่ 8 นะคะ 3,690 บาทกับหมายเลขที่ 8 เต่างับ เต่ามงคล งับเงิน งับทอง งับโชค งับลาภพี่ดูสี เหลือบเงาเป็นประกาย นุ่มพริ้วทิ้งตัว และมีน้ำหนักเออบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยนะคะ กับ 8 ต่อไปเป็น 9 9 มาดูลายนี้กัน ตะขอโคม หรือว่าตะเกาะโคม ตะเกาะกุ้ม ตะขอโคมหรือว่าตะกอกูมผืนนี้หมายเลข 9 9 งานไหมทองพุ่งยืนท้องผ้าสีกลมดูสิคะปกติตะขอโคมเราจะอยู่บนท้องผ้าสีแดงไม่มะขามงานสีสุรินทร์เนาะผืนนี้ทอมาในท้องผ้าสีกลมสีเทาพี่เป็นเทาๆกลมๆและตะกอกูมงานไหมทองเหลื่อมเงาเป็นประกายวงของตะขอโคมเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนวงกลมไม่ยาวมากเกินไปไม่ผอมมากเกินไป ดูเชิงกันเชิงเป็นเชิงพญานาคแบบนี้ตีกรอบเนาะเส้นสีขาวๆงานตีกรอบผืนนี้เป็นหมายเลขที่ 9 9/3,990 บาท เข็มขัดเส้นสีทองนาคมีบายสี แล้วก็มีเข็มขัดมีหัวใจนะคะแล้วก็มีเชิงเทียนตะก้อกลุ่มท้องผ้าสีเทาเข้ม หน้านางอลังการงานสร้างแล้วก็มีขั้นหน้านางด้วยผืนนี้6ตะกอเม็ดพริกไทย 9/3,990 บาทสวยอย่างนี้เลยพี่ดูความเหลือบเงาเป็นประกายนุ่มพริ้วทิ้งตัวและมีน้ำหนักกับตะขอโคมผืนนี้เชียร์มี2ผืนนะคะกับตะขอโคมหมายเลข9สวยบางผืนตะขอโคมเนี่ยเขาจะผอมไปผอมสูงผืนนี้ตัวตะขอโคมเขาแบบกลมอ่ะได้สัดส่วนที่สุดนะคะต่อไปเป็น10แล้วเนาะ 10จะเป็นลายแหวนเพชรแหวนเพชรโบราณพี่สวยมากพี่ดูความเหลือบก่อนเห็นไหมคะ สวยเหลือบเงาเป็นประกายเวลาพี่นุ่งก็จะสีสวยอย่างนี้แหละเหลือบเงาเป็นประกาย งานไหมทองพุ่งยืนท้องผ้าเป็นลายแหวนเพชรโบราณงานมงคลเชิงคู่บนล่างเชิงเข็มขัดโบราณนะคะตัวชายครุยหน้านางเนี่ยเป็นแบบนี้ ผืนนี้หน้านางเป็นหน้านางนกเนาะผืนนี้หน้านางเป็นหน้านางนกเห็นไหมคะสีเหลือบมากเล่นไฟมากชายครุยเป็นสีน้ำเงินกรมท่าเขาเรียกว่าทางยืนเป็นสีน้ำเงินกรมท่าบวกกับงานไหมทองพุ่งยืนตีกรอบบนล่างซ้ายขวาอุ้ยผืนนี้นอกจากหน้านางนกแล้วนะดูขั้นหน้านางเขาเยอะนะคะขั้นกลกระเอ็ดขั้นหมี่ขอแล้วก็ขั้นดอกไม้แบบนี้ขั้นสุดท้ายเป็นขั้นเชิงเทียน1 คูณ 2 เมตรแหวนเพชรโบราณมัดลายละเอียดละออมากแหวนเพชรคุณยายท่านนี้สวยพี่ค่ะสีอิ่มแล้วละเอียดนะคะคือรายละเอียดของท้องผ้าเนี่ยเยอะแน่นเต็ม1 คูณ 2 เมตรหมายเลข10 3,990 บาทงานไหมทองพุ่งยืนอย่าลืมนะคะอยากดูผืนไหนให้เอาไปไว้ในหุ่นให้ดูซิหรือว่ากลางให้ดูทักเข้ามาข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ10 ทับ 3,990 บาท ต่อไปเป็นหมายเลขที่11หมายเลขที่11เนี่ยจะเป็นผืนนี้เนาะหมายเลขที่หมายเลขที่11จะเป็นผืนนี้ผืนนี้พี่ๆถามหากันเยอะนะลายพี่ๆได้รับลายร้อยเส้นร้อยดาวที่ไม่มีหน้านางใช้คุยกันไปบ้างแล้วเนาะผืนนี้เป็นร้อยเส้นร้อยดาวดูสีสิคะสวยนี่สีจริงเป็นแบบนี้แหละสวยเหลือบเงาเป็นประกายแล้วมีความสะท้อนมีความเล่นไฟมาครบ5สีด้วยขาวแดงเขียวฟ้าเหลืองมัดลอกฟอกย้อมมาเต็มๆผืนนี้เอให้พิเศษที่สุดนะ 3,590 บาท นะคะ 3,590 บาทหน้านางเป็นหน้านางโบราณเชิงคู่บนล่างเป็นเข็มขัด1 คูณ 2 เมตรกับร้อยเส้นร้อยเส้นลายสวยพี่เนี่ยค่ะสีสวยจริงๆด้วย ดูสิคะบางท่านเนี่ยจะมัด ขาวแดงเขียวฟ้าเหลืองแดงขาวแล้วคือไม่มีช่องเส้นตรงนี้เส้นตรงนี้ช่วยให้ดูมีลูกเล่นเนาะเส้นที่ไม่ได้ใส่สีอะไรเลยตรงนี้ค่ะ1 คูณ 2 เมตรสวยเหลือบเงาแบบนี้เลยผืนนี้สวยจริงๆพี่ชื่นชอบถูกใจร้อยเส้นร้อยดาวหรือว่าได้ร้อยเส้นร้อยดาวที่ 2,900 บาทของอีกแล้วเนาะรับร้อยเส้นร้อยดาวผืนนี้ด้วยเลยนะคะ 3,590 บาทราคานี้อบอาบน้ำยาแล้วจัดส่งฟรีด้วยผืนนี้เป็นหมายเลขที่11 11สวยสวย11รู้สึกจะมี2ผืนนะคะเนี่ยสีอย่างนี้เลยชื่นชอบถูกใจ11ร้อยเส้นร้อยดาวร้อยโชคร้อยลาภพิมพ์เข้ามานะคะต่อไปเป็นหมายเลขที่12หมายเลขที่12เนี่ยจะเป็นลายนี้12และ2ผืนสุดท้าย13 14กับผ้าไหมมัดหมี่หน้านางชายคุยราคาพิเศษอีกตามเดิมมีของแถมอยู่ทุกท้ายคลิปนะคะทุกท้ายคลิปเนาะผืนนี้เป็นหมายเลขที่12 พี่ๆดูนะคะ คุณย่าคุณยายเนี่ยที่ทอผ้าผืนนี้เรียกกันว่าลายม้าน้ำเราก็งงว่าม้าน้ำตรงไหน เอว่าต้องเป็นตรงนี้แหละ ตรงตัวสีเหลืองทองนี่แหละค่ะ เป็นม้าน้ำเขาเรียกกันว่าลายม้าน้ำคนทอแต่เรามาดูว่าเราลายเขาสวย ชื่อเขาน่าจะงามมากกว่านี้นะคะ เหมือนพุ่มเข้าบินเหมือนพุ่มเข้าบินเหมือนเชิงเทียน แล้วผืนนี้ทางยืนเขาเป็นทางยืนสีอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดูทางยืนใกล้ๆ ทางยืนเป็นโทนสีน้ำเงินสดนะคะ ทางยืนเป็นน้ำเงินสด ผืนนี้ 3,990 บาท ลายม้าน้ำหรือว่าลายเชิงเทียน เชิงคู่บนล่างเข็มขัดโบราณนะคะ ดูสีอย่างนี้เลยนะ แล้วมีความเหลือบเงาเป็นประกายจากงานไหมทองผู้ยืน แล้วก็เหลือบจากทางยืนที่เป็นสีน้ำเงินสดนี้ด้วย เดี๋ยวกางผ้าให้ดูเต็มๆ หน้านางเป็นหน้านางโบราณนะคะ แล้วก็ยังคงกั้นขั้นเห็นไหมคะ ขั้นหางกระรอก ขั้นโกนกระเอ็ดจุดๆตรงนี้แหละค่ะ เป็นลายโกนกระเอ็ด อีกหนึ่งลายโบราณของจังหวัดสุรินทร์ตรงนี้เป็นลายดอกพิกุลนะคะ ขั้นหางกระรอก ขั้นโกนกระเอ็ด แล้วมาขั้นดอกไม้หนึ่งขั้นใหญ่ๆตรงนี้ พี่ๆสามารถนุ่งจับหน้านางแบบนี้ได้เนาะ เอานี้ขึ้นมาก่อน หรือว่านุ่งจับหน้านางเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เอาตัวขั้นใหญ่ๆตรงนี้มาอยู่ พับอย่างนี้ เราเก็บหน้านางอันแรกเข้าไปเลย เนี่ยค่ะ จะเป็นนุ่งจับหน้านางได้หลากหลายรูปแบบอย่างนี้เลยนะคะ หรือว่านุ่งป้ายได้ นุ่งหน้านางหางไหลได้ ผืนนี้6ตะกอเช่นเดียวกัน ยกลายเม็ดพริกไทย1 คูณ 2 เมตร กับหมายเลขที่ 12 3,990 บาท ลายม้าน้ำ หรือว่าลายเชิงเทียน พี่ชอบมากๆเลย ดูความสวยเหลือบเงาเป็นประกาย 12 ทับ 3,990 บาท งานไหมทอง อุ้ยผืนนี้สวยนะคะ ชื่นชอบถูกใจพิมพ์รับผืนนี้นะคะ ผืนนี้เชียร์ แต่จริงๆก็เชียร์ทุกผืนวันนี้เลือกแต่ว่าผืนที่สวยๆมาให้ทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะ สวยอย่างนี้เลย หมายเลขที่ 12 3,990 บาทนะคะ ต่อไปเป็น 2 ผืนสุดท้ายสำหรับผ้า 2 ผืนนี้ราคาพิเศษที่สุดและเอกโปรให้มากถึงมากที่สุดด้วย ลายเต่ากับลายนาคล้อมเพชรนะคะ เต่างับ เต่างับวันนี้ 3,390 บาท 3,390 บาท เต่างับ เต่างับเงินงับทองงับโชคงับลาภผืนนี้เป็นเต่างับแบบนี้เนาะ ทุกทีเต่างับเหมือนผืนที่2ที่ผืนที่2ที่3ที่ว่าเป็นไหมทองอ่ะ อันนั้นจะเป็นเต่างับโบราณ แต่ผืนนี้เป็นเต่างับที่ประยุกต์ลาย ตรงนี้เป็นเต่า แล้วพี่เห็นไหมคะเขานาคเรียงตัวกันเป็นแถวแบบนี้เลย นาคเนี่ยเป็นความเป็นมงคลบนท้องผ้าผ้าไหมสุรินทร์เนี่ยค่ะ เป็นเต่าแถวหนึ่งอย่างนี้ แล้วก็นาคขั้นทุกแถวเป็นนาคอย่างนี้ต่อแถวกันอย่างนี้เลยนะคะ เชิงคู่บนล่างเป็นพากาโรยถัดลงมาเป็นเชิงเทียนผืนนี้ 3,390 บาท เป็นหมายเลขที่ 12 13 นะคะ หมายเลขที่ 13 หน้านางเป็นหน้านางนก 3390/13 ท้องผ้าสีเข้มเป็นโทนสีเทานะคะ เป็นโทนสีเทาเข้มๆแบบนี้ เชิงบนเชิงล่างเป็นพากาโรย1 คูณ 2 เมตรนุ่งสดได้เลยนะอีกอบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อย ราคานี้เป็นราคาพิเศษที่สุดเลยเป็นผ้าไหมแท้จากจังหวัดสุรินทร์นะคะ อบอาบน้ำยาแล้วก็จัดส่งฟรีด้วยพี่รับได้เลยนะคะ หมายเลขที่ 13 3390 กับ
เนาะ
13 3,300 พอค่ะ พิเศษที่สุดไปอีกเลยกับ 14 3,300 งานทอยก 6 ตะกอ ผืนนี้ท้องผ้าสีม่วงนะคะ ไม่เทาไม่อะไรเลยม่วงจริงๆ ตัวลายผ้าเนี่ยเป็นนาค นาคเป็นนาคอุ้มบุญนะคะ นาคเป็นนาคอุ้มบุญแบบนี้เห็นไหมคะ นาคเป็นนาคอุ้มบุญสีแดง มีเกสรสีชมพูโอบล้อมด้วยเส้นไหมสีเหลืองทอง ท้องผ้าเป็น ม่วง นาคล้อมเพชร 3,300 บาท หมายเลขที่ 14 เชิงคู่บนล่างเป็นทากาโรย ถัดลงมาเป็นเชิงเทียน หน้านางเป็นหน้านางนกนะคะ1 คูณ 2 เมตร นาคล้อมเพชร 3,300 บาท ถ้าชอบโทนสีแบบ ก็ดูตัดกันอยู่เนาะ ตัวท้องผ้าสีเข้ม ปกติท้องผ้าสุรินทร์จะเป็นแดงเม็ดมะขาม พอมีท้องผ้าสีแปลกๆเนี้ย งามนะคะ รับได้เลยราคาพิเศษที่สุดด้วย ทุกผืนที่เอยกมาวันนี้1 ถึง 14 เนี่ย คือราคาพิเศษหมดทุกผืนเลย เป็นงานของคุณย่าคุณยายนะคะ ในจังหวัดสุรินทร์เนาะ บวกกับงานทอยกตะกอที่ยกตะกอสวยที่สุดแล้วแหละสำหรับจังหวัดสุรินทร์นะ ไม่ว่าจะเป็นตะกอลูกแก้วหรือตะกอเม็ดพริกไทย รู้สึกว่าวันนี้ทุกผืนที่เอยกมาเนี่ยเป็นตะกอเม็ดพริกไทย ผืนนี้เป็นหมายเลขที่ 14 3,300 บาทนะคะ อย่าลืม สวัสดีค่ะ มาแถม 2 ผืนสุดท้ายจริงๆ แล้วก็มาด้วยราคาพิเศษที่สุดเลย พี่ๆจะทราบเลยว่างาน 2 ผืนสุดท้ายเนี่ยที่สุดท้ายจริงๆคือ 15 กับ 16 นะคะ จะเป็นสีธรรมชาติซึ่งในคลิปที่แล้วแล้วอะค่ะ 3,890 บาทสำหรับ 2 ผืนนี้ราชินีผ้าไหมสุรินทร์แล้วมาในงานของครามเดี๋ยวให้ดูทีละผืนนะคะ ผืนหนึ่งเป็นงานครามแล้วก็ แบบนี้ทางยืนเขาเป็นสีอ่อนอีกผืนหนึ่งทางยืนเป็นสีเข้มนะคะ สีอ่อนยืนอ่อนกับยืนเข้มเนี่ยเวลาเราทอพุ่งด้วยครามเนี่ยมันจะได้โทนผ้าที่แตกต่างกันกับ 2 ผืนสุดท้ายนี้ 15 และ 16 นะคะ เอเทียบให้พี่ๆดูก่อน 2 ผืนแบบนี้ 15 เป็นโทนสีอ่อนยก 8 ตะกอดอกพิกุล 16 เป็นโทนสีเข้มนะคะ ยก 6 ตะกอลายเม็ดพริกไทย มาดู 2 ผืนกันความแตกต่างเนี่ยอยู่ที่ทางยืนอย่างเดียวนะคะ ลายเดียวกันยืนเดียวกันคนทอคนเดียวกันนะคะสำหรับผืนนี้คุณตาคุณยายเป็นผู้มัดลายแล้วก็ทอลาย ขออนุญาต 15 โทนสีอ่อนก่อนนะคะ 15 เป็นราชินีของผ้าไหมสุรินทร์ดูเชิง ดีไซน์เชิงเป็นงานท่าเดียวกันกับที่มัดลายตะวันฉายเลยนะคะ เชิงจะ กว้างกว่าเชิงผ้าปกติเนาะจะดูมีสไตล์มี modern มีลูกเล่นนะคะ เชิงเป็นต้นสนขึ้นมาแบบนี้มีหัวใจ คั่นด้วยเข็มขัด แล้วก็เชิงชั้นที่สองเป็นนาค แล้วพี่ดูล้อมเพชร เพชรตรงนี้เป็นเหมือนลายโคมไฟในคลิปที่แล้วเลยสีธรรมชาติเนาะคุณตาคุณยายท่านเดียวกันท่านนั้นแหละค่ะ เนี่ยเชิงนาคล้อมเพชรนะคะ แล้วก็เป็นนาคแล้วก็คั่นด้วยเข็มขัด ท้องผ้าเป็นลายโพราชินีของผ้าไหมสุรินทร์ผืนนี้ยังไม่ได้ อบอาบน้ำยานะคะ ก่อนจัดส่งเอจัดการให้เป็นงานมัดหมี่พุ่งคราม ส่วนทางยืนผืนนี้เขายืนสีอ่อนจากต้นเปลือกของต้นมะยมที่ยมชมชอบ หน้ากว้างผ้า1 เมตรผ้ายาวเต็ม2 เมตรพี่ขาผืนนี้พิเศษที่สุดเลย เป็นราชินีของผ้าไหมสุรินทร์เนาะเอ๋อยากให้ลายโฮได้ ให้พี่ๆได้ลองใช้ผ้าลายนี้ดูนะคะ 3,500 บาทจัดส่งฟรีอบอาบน้ำยาด้วยให้เรียบร้อยเลยพี่ขาดูลายพื้นที่เป็นโทนสีแบบนี้ ยืนเปลือกมะยมทางยืนก็จะเป็นสีอ่อนๆนะคะ สีเนื้อเนื้อสีครีมครีม พุ่งด้วยครามงานทอยก8ตะกอดอกพิกุลน้องเป็นหมายเลขที่15นะคะ 3,500 บาท ปกติเนี่ย 4,500 บาท และเอโปรอยู่ 3,800 สำหรับ2ผืนสุดท้ายจริงๆล่าสุดเนี้ยค่ะ 3,500 บาทรับได้เลย เดี๋ยวสุดท้ายท้ายคลิปจะเทียบให้ดู2สีชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ มาต่อไปเป็น16 16 เป็นโทนเข้มนะคะผืนนี้โทนเข้มยืนเข้มทอยก6ตะกอลายเม็ดพริกไทย ท้องผ้ามัดหมี่ลายโฮราชินีของผ้าไหมสุรินทร์งานเชิงเดียวกันเลย เชิง2ชั้นนะคะ เชิง2ชั้น เชิงชั้นล่างสุดที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นเชิงต้นสนแล้วขึ้นมาเป็นหัวใจมีเข็มขัดขั้นเนาะแล้วก็เป็นนาคล้อมเพชรดูเพชรของคุณตาคุณยายสิคะเป็นเพชรเหมือนลายโคมไฟผืนนั้น ตรงนี้ไม่มีถ้ามีตรงนี้เดี๋ยวจะยกให้ดูว่าเอ๊ะมันเหมือนกันยังไงทำลายเชิงนี้ได้เนาะขั้นด้วยเข็มขัด ตัวท้องผ้ามันหมี่ลายโฮราชินีผ้าไหมสุรินทร์มีขั้นกลกับเอ็ดลูกออส6ตะกอยกลายเม็ดพริกไทย1 เมตรนะคะ 3,500 บาทพิเศษที่สุดปกติงานรุ่นนี้เอโปที่ 3,800 บาทเนาะกับ2ผืนสุดท้ายนี้มัดลายโฮ ความหมายของลายโฮคือไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมาพี่ขารองรับผ้าไหมมัดหมี่ลายโฮราชินีผ้าไหมสุรินทร์จากคนสุรินทร์จากคุณตาคุณยายคนสุรินทร์แท้ๆไป ลองนุ่งดูนะคะไปลองนุ่งดูลายโฮเนี่ยเป็นลายเรียบๆแต่ว่ามันมียากนะลายโฮหนึ่งลายเนี่ยแตกออกมาได้เป็นโฮปะนะโฮปะเตือนโฮแปรขนองโฮเปราะนะคะเทียบสองสีให้พี่ๆดู ขอประทานโทษนะคะ เทียบสองสีให้พี่ๆดูเนาะเห็นไหมคะงานกี่เดียวกันงานผู้ทอท่านเดียวกันเลยโอ้ยต้องบอกว่างานคนละกี่นะคะกี่หนึ่งขึ้นทางยืนสีอ่อนกี่หนึ่งขึ้นทางยืนสีเข้มงานคนละกี่แต่ว่าคนทอท่านเดียวกันคนมัดท่านเดียวกันสีอ่อน8ตะกอดอกพิกุลสีเข้ม6ตะกอมัดหมี่ลายโฮนะคะเป็นดีไซน์โมเดิร์นแล้วก็ทันสมัยมากๆไหมแท้แน่นอนนะคะจากจังหวัดสุรินทร์งานย้อมสีธรรมชาติแท้ๆเลยทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนกับ2ผืนสุดท้ายนี้15และ16ฝากไว้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ด้านล่างนี้ด้วยเนาะ1 ถึง 14เชียร์ทุกผืนเลยแล้วก็ราคาพิเศษหมดทุกผืนด้วยนะคะสำหรับในคลิปถัดๆไปพี่ๆอยากดูอะไรสามารถ ทักเข้ามาข้างล่างได้เลยหรือว่าคอมเมนต์เอาไว้ว่าอยากดูผ้าที่ร้านเนี่ยจะมีผ้าไหมยกดอกไม่ว่าจะติดพื้นไม่ติดพื้น ผ้าพื้นเรียบสำหรับตัดเสื้อผ้ายกลูกแก้วสำหรับตัดเสื้อสูทพี่ผู้ชายหรือเสื้อพี่ผู้หญิงก็ได้รวมถึงผ้าไหมลายโบราณของสุรินทร์ลายโฮลายมะเฟือง ลายอัมปรมต่างๆนานาเนาะผืนนี้14แล้วเนาะนะคะแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับการต้อนรับสำหรับการกดติดตามในทุกๆคลิปเลยขอบคุณที่ กระแสตอบรับก็ดีมากนะคะกระแสตอบรับก็ดีมาก ขอบพระคุณจริงๆ ชื่นชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะพี่เนาะแล้วก็กดสับตะไคร้เอาไว้ subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะคะ ทิ้งช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วก็เป็นเบอร์โทรเป็นแอดไลน์เอาไว้ที่ข้างล่างนี้ ยังไงถ้าวันนี้พูดจาผิดพลาดประการใด ติดขัดติดข้องประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วย วันนี้เอลาไปแล้วนะคะ กับผ้าไหมมัดหมี่ทอยก 6 ตะกอมีหน้านางชายครุยของจังหวัดสุรินทร์สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ